สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับผมกับกินบ่อัง Channel นะครับ มื้อนี้ก็ มากินนั่นปลาเผาครับพี่น้องเมี่ยงปลาครับ นี่ ผักก็หลายเลยครับผักสดๆเลยครับพี่น้อง ก็มีคะน้าหมักถั่ว ข้าวปุ้นผักชีสลัดก็ถั่วงอกครับผม ผักเขาครับมัน น้ำจิ้มเขาก็เด็ดๆเลยครับพี่น้อง หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปมาสองมื้อแล้วครับสามมื้อแล้ว นะครับ มื้อนี้ก็จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องพู้น เต็มที่เลยปลาตัวใหญ่ๆเลยครับนี่กับข้าวเหนียวเราครับพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งใหม่ๆข้าวแลงคือเก่าครับ กินข้าวแลงครับพี่น้อง มามาลุยกันเลยครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ นะครับถ้าผู้ใดเข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อบ่ครับบ่พลาดคลิปต่อไปของผมว่า ผมสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นะมาลุยกันเลยครับ นี่ลอกหนังก่อนครับพี่น้อง ขออนุญาตลอกหนังครับผมนี่นั่น คักบ่มันนี่ <laughs> นะครับ ห่อใส่สลัดครับ ซิมก่อนครับคำแรกนี่เนื้อปลาใส่เลยนี่ข้าวปุ้นนะครับ อุ้ย ตุยตุยใส่ถั่วงอก ผักชีครับ นะครับ อืม ไม่ได้กินข้าวเที่ยงนี่ครับพี่น้องมัน อืม มาครับลุยเลยครับ อืม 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 ข้าวก็ฮ้อนครับ แซ่บ นะครับ สุดยอดเลย โอ้ย หนัง ชิมหนังครับพี่น้อง อืม อืม ผักชีครับ <coughs> หอมๆ อืม ฮ้อนๆนี่ครับพี่น้อง ไข่ท้วนๆท้วนๆนี่ข้าวเรา อืม อืมอืม เนื้อปลาเน้นๆ เดี๋ยวจังห่อครับพี่น้องกินกับข้าวเหนียวก่อนอืม อืม อืม ถั่วงอกลวกครับพี่น้อง ครับ แซ่บเลยทีเดียวนะครับ มาครับพี่น้องห่อครับวันนี้ นี่ห่อใส่สลัดเฮานี่ครับ สลัดใบนี้เลย ข้าวปุ้นครับพี่น้องใส่ นะ เนี่ยปลาใส่ ลุยใส่ถั่วงอกใส่ครับพี่น้อง บุกทั่วใส่ นะครับ โอ้ย เอาแบบเต็มปากเต็มคำเลยครับนี่ โอ้นะ นี่ครับมา ครับครับพี่น้อง อืม อืม เอาใบง่ายๆเลยครับ งานนี้ <coughs> นี่ ปุ่นใส่ครับกับปุ่นใส่ ปุ่นใส่กับปุ่นใส่ นี่ครับ นี่ใส่หลายๆเลยครับพี่น้อง ถั่วงอก บักถั่วเฮา นะครับ ผักชี โอ้โห งานนี้งานนี้โอ้โหเลยครับ สุดยอด นี่ตักใส่เลยน้ำจิ้มนี่ นี่ใส่ถั่วนะครับ นี่ โอ้ย โอ้ย คำยังไงครับ จัดเลย อือหือ สุดยอด ฟินเลยครับ อือหือสุดยอดครับ อืม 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 โอ้สุดยอด เด็ดเด็ดเลยครับพี่น้อง แซ่บแซ่บครับ งานนี้ จัดหนักจัดเต็มงานนี้ครับ ผักชีเข้ากันเลย นี่ครับ ชีหอมครับผมนี่ใส่เลยใส่เลยครับว่า ครบไปแล้วครับม้วนต่อครับพี่น้อง ม้วนครับม้วนนี่ครับมัน ม้วนใส่กัน <coughs> ตรวจครับ แมนหมาดคอดูลงเว้ยนะครับนี่ น้ำจิ้มครับพี่น้อง อันนี้ราดไป ราดลงไป โอ้ย โอ้ย อืม อืม อืมอืม อืมอืม รู้แล้ว แซ่บนะครับ มาครับพี่น้องลองใบคะน้าครับ เอาใบคะน้าห่อครับพี่น้อง บานนี้ อืม อืม ใบคะน้าห่อ ครับ เนี่ยจวนคอมันเลย ตัว นี่ ล้างไว้ก่อนครับ เนื้อส่วนคอครับพี่น้อง อืม สมคุ้มค่ากับการรอคอยครับพี่น้อง ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินมื้อนี้มากินข้าวเที่ยง นะครับ มีหยังในบ้านนี้บักถั่ว ใส่ ถั่วงอกใส่อีกกันนะ โอ้ย นะครับ นี่ถั่วดินเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนี่ ราดเนาะครับรออะไรอยู่นี่ราดเลยครับพี่น้อง ราดเลยครับ ราดหลายๆ ข้าวปุ้น ปุ้นปกจากหน้าอืม นี่ครับ เป็นเรือเลยครับพี่น้อง โอ้โหเล่นเข้าปากเล่นเข้าปากอย่างเดียว อืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม แซ่บครับเนี่ย ผักก็สด ผักข้างนอกนี่สดหมดเลยครับเนี่ย ปลาก็สด นะครับ มันก็เลย <coughs> แซ่บ <laughs> นะครับ อืม อืม งานนี้ครับผม เข้ากันครับพี่น้อง นี่แหละแปะซะเอิ้นแปะซะบ้านเฮาก็เอิ้นเมี่ยงปลานะครับพี่น้อง นะครับ นะ ผักชีเลย นะครับ แซ่บครับ โอ้ยสมคุ้มค่ากับการรอคอยครับผม นะครับ นี่ โอ้โห อืม คำนี้ไงครับ คำนี้ไงโอ้โอ้ เต็มปากเต็มคำครับพี่น้อง นี่ อืมจัดหนักจัดเต็มครับ จัดให้เต็มที่เลยมื้อนี้ อือหือ อืม แซ่บครับ ถูกใจแฮง อืม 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 ก้างมันเอาออกครับพี่น้อง ไว้ให้หมานะครับ นี่ โอ้ยแซ่บแฮงครับ แซ่บอีหลีครับพี่น้อง รสชาตินี่สุดยอดนะครับพี่น้อง อันนี้ก็มีโอกาสได้ซื้อมาผมจัดหนักจัดเต็มให้พี่น้องนะครับ โอ้โห นี่ครับ ผักล้วนๆครับ สุขภาพทั้งนั้นอืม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 ดีมันแตกเลยครับพี่น้อง ผมอำลำดี ดีปานแตกใส่ครับ นี่สุดท้ายครับ ใส่มัน นี่แหละคือที่เด็ดเลยครับพี่น้อง ที่เด็ดเลยที่เดียวนะครับ นี่หมองคักครับ หนังท้อง ใส่เลยอืมคำนี้เต็มปากเต็มคำไปเลยอืมอืมเดี๋ยวปูนใส่ครับถั่วงอกใส่ครับอืมที่เด็ดครับหนังท้องงานนี้คำนี้คำนี้ครับโอ้ยสลัดขึ้นหน่อยเท่านี้ผมเป็นยังครับราดเลย นี่นี่เป็นไงครับ มาอืมหวานเลือด <laughs> ฟินเวอร์เลยครับอืมมาครับพี่น้องนะเอาไปข้างหน้าที่เด็ดคือตรงนี้ครับคะน้าห่อใส่ครับทั้งดีทั้งอันนั้นเลยครับพี่น้องอืมนี่ นี่ครับ ใส่เลยงั้นนี่ขมขมเลยครับพี่น้องอำลำอำลำดีๆเลยนี่เอาเบิดทุกอย่างนี่ใส่นะครับ ขวดออกมา นี่ครับ อืมงานนี่ เนี่ยครับทีเด็ดทีเด็ดของแซ่บนะครับนี่ ขมขมจังหน่อยครับพี่น้อง ขมขมจังหน่อยเลย ใส่ใบคะน้าเขาใบใหญ่ๆเลยครับ นี่ มาถั่วงอกบนระบบเอานี่ยังอยู่ครับพี่น้องเอาใส่ใส่เลยครับ อู้คำนี่ คำคำตาสวดเลยครับนี่ นี่ มาน้ำจิ้มครับวันนี้ ตักถั่วก่อนครับพี่น้องถั่วใส่ถั่วครับ นี่ถั่วเขาครับใส่ลงไป นะครับ เขาแรงมันนี่คือดูใจดีนะครับพี่น้อง นี่ ถั่วครับ จะคำให้พี่น้องเบิ่งคำโจ๊ะโจ๊ะ โอ้โจ๊ะโจ๊ะน้ำเขาเลยบัดนี้ครับ คำใหญ่ๆโอ้เลยครับ คุณนะ โอ้ยพี่น้องเห็นไหมครับ อืม นี่สัมผัสมือผมหมด <laughs> นะครับ มา อุ้ย อือ ทำไงผมพี่น้อง อืม อือ อืม ผักก็สด นะครับ น้ำจิ้มก็เด็ด ปลากับปลาสดครับพี่น้อง นะครับ นะครับ ข้าวปุ้นครับ ซื้อมาแต่ตลาดคำคัญ ใหม่ๆเลยเนี่ยนะครับ นี่นะสดๆครับมันลงโตครับแซ่บ แซ่บครับ แซ่บจนลืมกินข้าวเลยครับเอาข้าวมันน้ำมันก็ได้กินนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดมักผู้ใดชอบนะครับไก่ลืมนะครับน้อง กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดนะครับคลิปต่อไปของผมนะครับ ว่าผมจะเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกินปลาครับปลาเผา กินเมียงปลานะบ้านเฮากันนะครับ ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ